ป้าลุงก่อนค่ะ
ใส่ปลาดุกเจ็ดหรือบ้า
โดยอีหยังนี่คือเห็ดเห็บหัว <laughs> เป็นตัวจอดอยู่เนี่ยฮะ พอ
ฉีกได้ปะ
เอ้ามันก็แกะได้อยู่แม่นบ่ลูก อยากกินหยังมื้อนี้นะอีหลาอยากกินหยัง ฮะ
เต้าหู้
เต้าหู้
ว้าว
เต้าหู้อันให้แม่ใบบ่แม่นติ เต้าหู้อัน แม่ใบบ่แม่นบ่
แตก
เบิ่งแม่ตู้เฮ็ดนี่
วานี้หนักกว่านี้มีอ้วน
เนี่ย แม่ตู้เฮ็ดคักอีหลีได้แม่ตู้เฮ็ดได้ บอกว่าเอาถังขยะตั้งให้เรา
โอ้ใส่แล้ว
บ่ใช่บ่ ไม่คือว่าจังซั่น <laughs> เนาะวิว คือว่าจังซั่นเนาะแม่ตู้เนาะ
มาทำในสุกได้ลูกจะเช็ดได้ได้ ได้กินบ่
หน่อไม้หน่อไม้นี่มันยังนี่ใบหน่อไม้ดิบบ่หรือมันยัง
ต้มแล้วนะฟูมันบูดแล้วจ้ะ
โอ้บูดแล้วเนาะโอ้กูเห็นแต่เฮิง ถ้ามีหน่อไม้ดิบมาบัดนี้โอ้บ่มีแล้วเนาะมันไปแล้ว มีเห็ดหน่อไม้สด
โอ้ยหน้าตาเครื่องนี่
เอ้าเราเห็ด ตักเมื่อยังไว้กินอยู่นี่ เบิ่งแม่อ้วนสิทอดอันปลาทูก่อน
เอาว่านี่
กระดูกอ่ะมันต้องอันนั้นบ่มันต้องหมักบ่ อันนี้ก็พอแหละมันจัง
บ่ได้ชุบแล้วจะกินบ่
กิน
ไปหมอหน่อยไป ตัวอย่างเด้อ
หายใจ นี่นะนี่ใบเอาหมอนี่ นะลูก
ไม่ต้องไปตั้งหูให้
อยากกินยังมื้อนี้นะ
อยากกินเต้าหู้
ถ้าอีหลาอยากกินเส้นไปแม่มาเอาเส้นไว้ เอาวุ้นเส้นเด้
ใส่บ่เสร็จดูบ่ใส่
วุ้นเส้นห่อหนึง
กินยัง
เอาไว้อีหลาอยากกิน เบิ่งพ่อแม่พี่น้อง
ไหนของนาง
เฮ็ดให้คุณนายเพิ่นล่ะ
ใหญ่กินกันบ่
แย่งซี่คุณนายเพิ่นอย่าเฮ็ดลูกมันสิมนนะ
ไม่ลายหรอก
ไม่ลายหรอกเพิ่นว่าโอ้ย
พอไทย
เว้าไทยอีก <laughs> มีเว้าเจ้าของอยู่ได้เออเว้าไทยอีกเพิ่นว่า อ้ายสัตว์ลูกสาวข่อยเฮ็ดหยังนะ
บ่ไทยอีก
โยงขึ้นไปยังแข้งขานะขี้ได้เด้
โอ้ยเขาจะกินเลย
ได้ได้ขี้ได้ได้
เอาออกของ
มาโอ้ยอย่าน้ำมันลูก
เฮ็ดด้วย
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
น้องของกัน
นี่เอาออกแล้วเนาะแก๊สประตูบ่เปลี่ยนหัวเทื่อ ได้ใส่หัวเดียว
เออเออเออไม่ต้มให้เจ้ากัน
ประตูบ่เปลี่ยนหัวเทื่อก็ได้ใส่หัวเดียว
บดต้ม
บ่ใส่บ่ผักอ่ะ
ใส่บ่ผักนะ
โอเค
บ่ใส่เออก็บ่ใส่ใส่บ่บุญเส้น แน่ใจ
แต่เต้าหู้
โอเค
เคยเนี่ย
อ้าว
แซ่บ
ใจมันแซ่บเลย โอเคเพิ่นบอกโอ้ย ตั้งเว้าเป็นอะไรปาก อยากกินนั่นอยากกินนี่
ไหนไหนไหน จะกิน
เมื่อ
จะกิน
กินมาบ่แล้ว
ไปไหมแบบปิงนัวไหมไม่อ้วนไหม ไปไม่อ้วนอันมาเฮ็ดกินแล้วปิงนัวบ่รดนี่ไว้ มากับมาสรุปตอนปิงนัวบ่
ตลอดในวันนะ
ไปลูกไป เขาสิว่าไม่อ้วนอัน พกปิงนัวมากินแล้วนี่นะ
ดอยทุ่งเสือเมื่อจะ
ดีไม่อ้วนใส่อัน <laughs> ใส่ชุดบ่มีถุงนี้วันนี้ไปลูกไว้ รับตาก็เด้อหนึ่ง สอง
แล้วก็ไม่ตรง
โดยจองจองยังงา
เจ้าอีหล่าเมาเต้าหู้จะได้เริ่มแม่ต้มให้แล้วเด้อ
เงินมาได้ใส่นะ
ไป
เห็นขี้เราจักมา
หาหมอแจ้งหน่อยจ้ะ
ปวดพ่อเนาะมาก็ได้ มาหอดเวลากะ โอ้แจ่วพริกเนาะ ตำมักทั่วอยู่บ่ตำแจ่วดอก เดี๋ยวสิ มีหยังเสียเฮ้ย ตำยังเสีย
ตามข้างเลย
ว้าเจ้าบ่ตำเอง
แม่
เจ้าเผาไผ่แล้วบ่
รีบมัน
สั่งเด้
เอามา
สั่งเด้ ย่างแล้วอ่ะสิทอดปลาทูพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทอดปลาทูกับทอดปลาแดดเดียว มาฮอด เพิ่นบอกให้มาตำมักทั่วพอดี
เพิ่นบอกไปแต่คืนนี่บืนตำทั่วกับทอดปลาแดดเดียวให้เด้อขอสบายดีเด้อ
เตียงบ่
สบายดีพี่น้อง
เออ ข่อยก็
มื้อนี้สิมี คนงามและคนดังมาหาเฮ้ย
ฮะ ว่าไปใจตื่นเต้นแท้
วิ
มาหาเจ้านี่
มาหาน้องน้อย
บ่ คนงามหรือคนดัง
เออ
ใส่เด้บัดนี้ สาวชุกบ่
อะคือ
เอ้าสิมีไผเนาะ
เอ้ายังนะก็คือหูใช่แล้ว
เอาสิมีไผ
จ้าจะกินมันก็หลายคนอยู่ได้ไม่อ้วนเจ้าจะสรุปเลย
อืม
จะหูเลย
โหแล้วเหรอ สิมีไผข่อยก็คิดเห็นแต่คนนี้แหละ
คนงามและคนดังดิ
ที่สิมาหาเจ้า คนอื่นก็ข่อยก็คิดว่า
มาหาน้องมาเตียงเพิ่นมาเตียงเพิ่นสิไปไทยมื้อนี้
อืม ก็ได้อยู่กับท่านบ่
แม่นเพราะว่าจะมาตอนค่ำๆบ่ายๆใช่แหละว่า
อืม พอดีซะเนาะ อยู่ เพราะว่าคนอื่นกับบ่ฮู้จักนะ รู้จักแต่อัน น้องๆเพิ่นเอื้อยๆเพิ่นน้องๆแล้วเนาะ
น้องให้เพิ่นพาไปดู
น้องข่อยนะ
ใช่ไหมปิ้งนัวเป็นปิ้งนัวแล้วจ้ะไม่อด
จ้ะ
โอ้ยกำลังว่าลูกหลานไงทำแพงคือนึกว่าเกิดไม่ได้ลูก เออ เป็นยังไง ไข่ อ้าว
เอาเงินเลือดออก ก็ไปตาย ก็ไปตายไปไว้แฮะ
ก็มาจะได้เรื่อง
ไม่รู้
ใส่กระโต
อันนี้ตำ
ตามค่ะ
แจ่วนอค่ะเอ้า
คุณละให้มาเลยบิว
ไปมานะวิว เฮ้ยผู้
อยู่ได้คน
อยู่ไหนผู้ สิไปใช่นะ
เอาไปใส่ยายมันมาก่อน
อ๋อมาใส่อยู่พี่
ใส่หุ่นเลือดห้องรถถูก
อ๋อ นั่งจับดีบ่เฮ้ยนะ
ห่อได้ลูกห่อได้กาแฟคนในตรวจอยู่
ห่อได้ลูก
วางลงก่อน
ตักน้อยๆตักน้อยๆ
วางลงก่อน
เจียวเนาะค่ะเพิ่น แซ่บอยู่บ่มันก็ได้
โอ้
เจียวนอค่ะนะ
แซ่บอยู่ ก็สิกินนะ
ชิมเบิ่งกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ห่อได้ลูก
ตำกันนึกว่าสร้างเหยียบ อืมล่ะ ตักให้มันนั่นก่อนมันยังไง
มา
ปากคือบาดไปนะ
เล็บบ่อ้าวไม่เห็นเหรอ
หืม กินข้าวก่อน
ไม่เรามาเลยมันนี่
ฮะ
หมอ หมอนุชเอ้ยหมอเนี่ยชื่ออะไรคะชื่อสมใจวะ สมใจให้ยาแหละ
จะเป็นสนุก
ไม่เด่นแล้วสนุกนะ
อืม
ไม่ไหว ไม่อ้วนปกติใหม่มันละลายนี่จักมื้อ
แม่
เอาเพิ่นว่าจักมื้อจ้ะ
ไม่พูด
อาทิตย์หนึงก็ ละลายแล้ว ยังบ่ละลายบ่
ยังอยู่
จับดึงลูกนะ
เก็บไปเลย
แค่เดียว แล้วจะดึงออกให้
ว่านี่ ว่าให้ว่าเตียงหามาอยู่
อืม
หามาใหม่มันทันได้ละลายแล้วว่าเออบ่อื่นถึงแล้วเมื่อถือเครื่องแพทย์เมื่อตั้นให้เหรอ
โอ้
ก็เลยว่าโอ้บ่เอาแล้วย่านว่ะ
ไว้หันแล้ว
มันเป็นละลายอยู่เนาะ
อืม
ก็ข่อยสั่งอันน้ำยังไม่น้ำมันเป็นพวกสมุนไพรเป็นห่อๆเลย มาต้มอ่ะ
ผักไม้อันเพื่อนแม่ประจอยสั่งมาเนาะ เป็นกระสอบเป็นกระสอบอยู่
กินน้ำมันก็
เป็นถุงชาถุง
ทั้งไม้เวียง
มีจักมีหลายอย่างเลย แซ่บบ่ลูก
เออพี่น้องกินข้าวเด้อ เอาไปลุงกินนะกินข้าวเด้อป้าลุง
แซ่บบ่ของแม่ใบ
มากก็ยังตู้กัน
แซ่บบ่แม่ใบเห็นนะลูก แซ่บแห้งบ่
หวานแห้ง
หวาน
หวานแห้ง หวานน้ำตาลจ้ะ
เอาบ่ ข้าวก็ปิ้งปลา
กินก็อ้วยหาปลาลุงหน่อยกว่านะ นี่ตั้งแค่นี้มันจะกินง่าย มันจะไม่ได้กบ เรื่องไม่ตั้งให้ นี่ เจ๊ยับเข้ากันยับตรงนี้ก็ได้ ป้าลุงจะเห็นหน้า โอเค พอแล้ว
อย่านอนไทยคืนนี่
นอนน้ำไผ่คืนนี่
บอกว่าเด้อ
หลานนอนน้ำไผ่ลูก
บ๊ายบาย
ฮะ
บ๊ายบาย
ฮะแม่บายบอกคืนนี่
เอาลงน้อยเนาะ
น้องน้อยหายบ่ลูก น้องน้อยหายบ่
เอาหายแล้ว
หาย
บ่ให้ น้องน้อยเก่งเลยเนาะ
ถึงแล้ว มื้อแรกทำไมไม่เอามื้อแรกคนไห้เนาะ
จะตื่นอีกแล้ว
ไปที่หลังเนาะ
ตื่นเพื่อนเพื่อน อร่อยจริงๆ กินข้าว กับเต้าหู้แซ่บบ่ลูก เยี่ยมกัน จะเว่าไอ้ไหนเว่าไม่อ้วนว่านี่นะ
ว่าอยู่
จะเว่าอย่างนะ ไม่อ้วนใช่จะไปนะจะเว่าอย่างนะ
ว่ายังล่ะ
จะเว่าไอ้ไหนนะลูกจะเฮ็ดมันฮ้อนนะ บ่ลูก จะเว่าไอ้ไหน
ลืมแล้วแหละ
ลืมแล้ว จะว่าไอ้ไหนนะว่าไม่อ้วนนะ
ป้าคือห้าเลยกันห้า
ไปบอกไอ้ชายบอก อันว่านี่ใส่เพิ่นสองสามรอบเนาะ แม่อ้วนเพิ่นว่า ใส่ลูกจักเทื่อแล้วนี่เพิ่นว่า <laughs> มาได้ มาอันตัว
แล้วรอบแรกเห็นมาโทรศัพท์เครื่องนั้นแล้วรอบที่สองมาไอโฟนรอบที่สามมาเอาขาตั้งกล้องขาตั้งกล้อง
ตัว อัน แม่อ้วนนี่
ยาห้องยาลูกห้องยากินเต้าหู้แล้ว
แล้วก็น้องก็ได้มู่แค่น้องจะฮอดอยู่เนาะ บัดนั้นบัดนี้บัดไปเยี่ยมน้องอีบิวบ่ได้ไปเยี่ยมเทื่อว่ะ รถมาได้นึง เอาจงเมียได้ว่าจะใช่ตอนแรกนี้ว่ามันแต่ว่าเล่นรถมาก่อนกูได้เลือดมันออกมาผมมันออกตาม
ใส่แล้วหรอบ่
เออ
ใส่แล้วเลย
ใส่กล้องนึงแล้วบัดตอนแรกมาใส่อีกว่ามันจงเมียนแล้วมันใส่คานี่เด้
อืม
แต่เล่งรถมาข้างมันเลือดล่างไหลออกเจอมาถอด
เอาเนาะมันนั่น
ไปเมื่อก่อนกูกูที่ย่างเอาตัวมันมาหอดก่อน
เลือด
เออเลือดมันออกตามนั้นแล้วมันจงเมีย
ออกแท้
ออกแล้ว
เอาแบบเข็ม
อ๋อออกน้ำ
น้ำ
ซักไป
เข็มนะ
เค็ม
นี่ มาเลยลูก
เด็กรถย่างไปเมื่อกูสิย่างเอาตัวย่างมา
มันทางมือเนาะ
เออจงเมียนตัวแรงใช่อีกมัน
มันครึ่งได้บ่ เมื่อเห็นแล้วมือใส่เสื้อให้บ่ไปดิ
บัดตอนแรง3 โมงจะมาใส่อยู่ห้างคือเก่ามันอยู่ห้างในรถนะ
อืม
3 โมงมาใส่อีกเด้อเพิ่นน่ะมันจะจงไว้อันเข็มน่ะคาหั่น
อืม
เด็กบดมาช่างมันไหลออก
ครึ่งว่ะ
เลือดไหลออก ยากเนาะ พอน้องโยมาจะแบบแม่แม่เลือดเอาเงินออก
อืม
เมื่อแล้วเมื่อเบิ่งอะ
ผู้แท้ถึงนอนปักปัดนั่นมานี่ก็จะไปเบิ่งตัว
กินบ่
นี่เขา
กินกับยังใบบ่ได้กลำบ่
มะขาม กินบ่มะขาม
เขากับปลา
รับแล้วมากิน
เออ
เขากับปลากับปลาหมอค่ะ
ถ้าบอกข้ามเนี่ยมันกินที่แล้วมันเฮาเห็ดที่จะ
มันเดียวไปได้ดิ
กล้วยดำกินได้อยู่กล้วยเห็ดบัว
มันจะขอยาว
กินแต่ปลากับไก่ปลากับไก่ ก็กินยัง
อืม
อืมจัดเอาเลย ติดไอติดไข่ แต่ทีมลูกสาวอยู่
ไปแล้ว
ไปแล้ว
ยาแล้วบอก เดี๋ยว ยาแล้วจะหูเจ้าดิ
ฮะ
มันไปเบิ่งสวนบ่
อืม
ที่เราจะไม่น่ากินก๋วยเตี๋ยวมาจ้า
กินได้ไหม
ก๋วยเตี๋ยว
ในก๋วยเตี๋ยว อืม กินกันเลย
พ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็ทอดปลา ทูแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วทอดปลาทูเนาะ เตรียมหมักถั่วมาตำบัด ทอดปลาแดดเดียว ใส่ช่องปิดไว้ก่อน ตักใส่นี่ก็ได้ค่ะ ตำหมักถั่วปลาทอดตรงนี้เนาะ ปลาทูแล้วก็ปลาแดดเดียวเนาะ เอามาเตรียมมาซื้อมาจากไทยนี่แหละ ลูกพี่เพิ่น ยังบ่มาบอก
นะ
ทำไว้ก่อน มาแล้วก็ใส่เครื่องปรุงลงไปเลย ทำเลยมันแหลกก่อน อุ้ยแสบ ไม่แสบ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 
อันนี้บ่อยู่ว่าต้มเต้าหู้เต้าหู้
นั่นแหละต้มเต้าหู้
อุ้ยสบายดีเด้อพี่น้อง
เออ
ขอฝุ่นโฟขี้อยู่ใส่
คือว่าเป็นไข้
มาไปใส่ยา
บ่ได้ใส่ยาแก้ไข้บ่ยาหยัง
บ่ได้ไอ
บ่
ยาต้านเชื้อนะ
เออ
บ้านนี่ก็ ปวดนักกระตูเลยนี่ว่าอะไรนะ
เออไข่เป็นไข่กับไข่เจ็บกระตุกโตด้วย
นี่น่าสิอายไปโจมสวมให้บัดนี้ยังสวมอยู่
เดี๋ยวสวงไว้ เพื่อเป็นเรื่องโทรศัพท์แดง งามเพิ่น
กินมันก็กินไม่ได้ค่ะ
แล้วเรียบร้อยกับข้าวเฮามัน ปลาทอด เออกระโตกใบใหญ่กว่านี้ อันนี้ใบน้อยเลยเนาะ อยู่นอกวะ บ่มี แล้วเป็นที่เรียบร้อยจ้า ตำหมักถั่ว โอเคสำหรับพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็สะท้องก็สิจบคลิปไปแล้วเนาะคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามสะท้องคือเก่าเด้อเนาะบ่มีมือถือพ่อแม่พี่น้องเลย ไปละสบายดีละสวัสดีเบิดทุกคนทุกคน